พระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เช้านี้ มาชมกันครับ ด้านหลังครับผม พิมพ์ฐานคู่ครับ แต่เราว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะ ไม่รู้ แต่ก็ว่าที่ มีบัตรด้วยครับ ตรงนี้ครับ แต่เราว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะ แต่เขามองเป็นพิมพ์ฐานคู่แล้วก็ เราต้องเชื่อเขาเนาะ <laughs> แต่เราเชื่อตัวเองมากกว่าครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม พิจารณาศึกษาไปพร้อมๆกันพี่บ่าว พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ฐานคู่ คู่กับแซมมันก็คล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวให้ นี่ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูให้เห็นเนื้อกันจะๆครับ เดี๋ยวค่อยลงกล้อง 1,600 ครับ แต่ช่วยครับช่วย ไม่มีองค์ไหนไม่ช่วยนะที่เราอันนั้นเนาะ ก็ศึกษาไปด้วยกันครับ แท้เก๊เก๊แท้ก็ว่ากันไปครับ <coughs> กรณีศึกษาครับผม อนุรักษ์ สะสมครับเรา ย้ำ เดี๋ยวซูมให้ดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวน้องเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวชมกันเลยครับ ที่ลงกล้อง 1,600ดูนะครับไม่ยาเลยครับ แคลไซต์แคลเซียมโน่นนั่นนี่เนื้อว่าน สวยครับ แต่องค์นี้สวยจริงครับ แขวน เราแขวน แฟนเขาถูกเบอร์ครับองค์นี้มีประสบการณ์ครับ เราอาราธนาขึ้นคอครับได้มา งวดนั้นแฟนถูกเบอร์ นี่แล้วแต่ความเชื่อเนาะพี่บ่าว บังคับให้ เชื่อกันไม่ได้ครับแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธากันครับผม แต่เราศรัทธาล้นปรีครับ ในสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเจ้าประคุณของพวกเรา สายอนุรักษ์ครับ ดูเนื้อฉ่ำเลยครับ อย่างที่ตรงขอบซุ้มนะครับนี่ไล่ให้ดูเลยครับนี่ตรงขอบซุ้ม น้ำมันตังอิ้วก็โน่นนั่นนี่เนาะพิจารณากันครับผมแต่มือสั้นนะครับนะ มือสั่นครับ
ต้องตอนเย็นก็มี
พิจารณากันเลยพี่บ่าวเอ้ย
มือไม่สั่นต้องเอาสักขวด
จุดดงจุดดำจุดแดง
สักขวดก็หายนะ เดี๋ยวหมดแบต หมดแบตไป
รีบไปแน่คุณประสาน
ไม่ประสานไม่มาดิ ว่าไปเอาน้ำพอดี
เนี่ยมือสั่นจริงพี่บ่าวเอ้ย พิจารณากันครับมือสั่นจริงๆเลยครับ พอนี่เราซูมออกมาพันนี้เนาะ เราไม่ได้ลงกล้องถ้าเนื้อ ยังไงไม่รู้นะพอวันนี้นะ อันนี้ซูมในโทรศัพท์ Oppo ซูมในโทรศัพท์ซูมสุดเลยครับ 5x แล้วก็เราลงกล้องอันนี้อีกทีนะครับนี่กล้องนี้เดี๋ยวลงกล้องนี้ให้ดูอีกทีครับ มือสั่นนะครับมือสั่น ตรงฐานครับฐานชั้นแรกครับ พิจารณากันครับผม ฐานชั้นแรกครับ ฐานชั้นที่สองครับฐานชั้นที่สองนี่ฐานคู่ครับนี่ พิจารณากันครับผม เนื้อสวยครับเนื้อสวยครับเคยลงให้ดูทีแล้วครับองค์นี้ครับ แต่ไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นครับ มือสั้นมือสั้น นี่มือเปิดเรื่องสั้นปานนี้ ตรงเขาครับตรงเขาท่านเห็นนิ้วโป้งเลยนะครับเนาะ ไม่ชัดจริงนะไม่ว่า ไม่ชัดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ไม่ชัดเลยอ่ะพี่บ่าวเอ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะพี่บ่าวเดี๋ยวหา นี่ก่อน สักครู่ครับผมสักครู่ครับผม เดี๋ยว หาวิธี ก่อนครับหาวิธีก่อน จะได้เห็นกันชัดๆครับผม สักครู่นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆครับผม สักครู่นะครับเสียเวลาแป๊บนะครับ เสียเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ พิจารณากันดูครับผมศึกษากันไปครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ครับผม เรามองยังเหมือนฐานแซมเนาะเราคิดพิจารณาดูเนาะแต่ มีบัตรการันตีครับพิมพ์ฐานคู่ครับองค์นี้ แต่เราก็ว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะ <laughs> อยู่เรื่องคุณสรัญญพงศ์
จะเอาโทรศัพท์
เดี๋ยวแต่ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไปเอาขวดนมมาขวดนมคุณเอาลงมาไหมลูก ไปเร็วเดี๋ยวไปแปรงฟันไปโรงเรียนลูก
ยังไม่หมดเลย
เอาไปกินให้หมดไปกินให้หมดไปแล้วเจ็บ
แล้วโทรศัพท์เรายังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวตาลูก อย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งเดี๋ยว แป๊บนึงป๊าป๊าทำงานอยู่แป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวป๊าป๊าให้ เดี๋ยวซูมให้ดูให้ชมกันอีกครับ แต่มือสั้นพี่บาเวอร์
แบนแบนแบน
น้องเอามานี่เอากล้องไม้ป๊าป๊ากล้องไม้ป๊าป๊าเร็วๆเดี๋ยว วันนี้ป๊าป๊าเป็นรอยเป็นรอยลูกไม่เอาอย่า เอามานี่กล้องให้ป๊าป๊ากัน
ยังไม่ได้ดู
เดี๋ยวตาลูก นี่เลยครับนี่ตรงขอบซุ้มนะครับพิจารณากันครับผมนี่ ตรงขอบซุ้มครับ สวยครับ น้องอย่ามาถูกพ่ออย่ามาถูกป้าป้าลูก เดี๋ยวตา อย่ามาถูกโต๊ะอย่ามาถูกโต๊ะโต๊ะมันสั่นนะลูกเห็นไหม
ชีบี
ออกไปกันลูกออกกัน
ดู
เอาเชื่อป้าป้าบางตอนนี้ป้าป้าอะไร ออกไปก่อน
เราก็ใช้ดีไอ้นี่
พูดให้รู้เรื่องเลยบอก คุยกัน ต้องขอโทษด้วยครับ ดูตรงเขาครับผม ดูตรงเนื้อพระท่านนี่ หน้าตรงหน้าตาท่าน ตรงเกศตรงขอบซุ้มโน่นนั่นนี่ครับพิจารณากันครับผม ไม่ชัดพี่บ่าว บอกอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องจริงว่ะเฮ้ยพอพูด ป้าทำได้อยู่ดูมั้งนะลูกให้ดูกันแล้วน้อง พิจารณากันครับ ชมด้านหลังครับแต่ <coughs> ด้านหลังเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับแต่ผ่านกระจกนะครับ ยังไม่ได้ถอด แล้วค่อยถอด ดูไปพันนี้บางพลางกันครับ ไม่รู้นะองค์นี้เราว่าฉ่ำเนาะมีประสบการณ์ครับ อาราธนาท่านขึ้นคอถูกเบอร์เลยครับ <laughs> แล้วแต่ความเชื่อนะครับพี่บ่าว ไม่ได้บังคับกันครับ ไม่ชัดครับไม่ชัดผ่านกระจกหลายชั้นหลายทอดนัก ดูด้านหน้าที่จะชัดดีกว่านะครับนะ โอเคครับผม นั่นนี่ไม่ได้ผ่านกระจกนะครับดูตรงหน้าตาท่านก่อนครับ นี่เลยครับ ดูตรงหน้าอก ซอกรักแร้ครับพิจารณากันครับศึกษาไปพร้อมๆกันพี่บ่าว อันนี้ลงกล้องไอ้นั่นนะครับเนี่ยซูมในโทรศัพท์ แล้วก็ มาลงกล้องไอ้นั่นให้ดูอีกทีครับเนี่ย เราไม่ได้ส่องกล้องจุลทรรศน์นะครับ ตรงแค้นครับคม พิจารณากันครับ ไม่ชัดพี่บ่าว อันนี้ซูมแต่ในโทรศัพท์ครับ น้ำมันตังอิ้ว พิจารณากันครับ น้องเอาน้ำกระเป๋าหนังสือลงมาได้ลูกเอ้ยเดี๋ยวมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันลูกเร็ว
เราดูโทรศัพท์ยัง
มาแปรงฟันก็ลูกเดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้เร็วได้ทานข้าวแล้ว
แปรงฟันก่อนหน่อยไหมได้แปรงฟันแล้วก็ไปโรงเรียนเลยเหรอยังไม่ได้ดูได้เลย
จะ8 โมงแล้ว8 โมงแล้วเลิกเรียนมาค่อยดูก็ได้ลูกไม่ใช่ปื้อ นมนั้นทานให้หมดทานให้หมดเร็วไม่พอก็มาเอาไหมเดี๋ยวป๊าป๊าชงให้8 โมงแล้วลูกเร็วป๊าป๊าต้องไปเปิดหน้ายางนะลูก ป๊าป๊าต้องไปทำงานกันนะลูกนะ
เราจะดูไหม
พิจารณากันครับ ลูกชายก็ไปโรงเรียนสายประจำครับ <laughs> เจ็บมั่ว กับเด็ก เช้าเช้า ก็ว่ากันไปครับ ตามวัยตามเวลาของเขา พิจารณากันครับ เดี๋ยวผมลง เดี๋ยวเราลงกล้อง นี่ลงกล้องไอ้นี่นะครับนี่กล้อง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 นี่ ให้ชมกันอีกสักครั้งครับ ดูแต่เกตเตรียมท่านลงมานะครับนะ ดูแต่หน้าตาหูหือองค์พระท่าน มีหน้ามีตานะครับคุณสังเกตไหมครับนี่มองวันนี้นะ มือสั่นครับมือสั่นครับ ไม่ค่อยชัดก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ มือสั้นถ้ามือไม่สั้นก็โอเคนะ ดูกันไปครับศึกษาไปพร้อมๆกันครับผม เพราะเราก็ไม่ใช่เซียนพระ เนาะ เรา เอามาให้ชมมาให้ศึกษากันครับ พระบนหิ้ง กรณีศึกษากันครับ ศึกษาไปพร้อมๆกันครับพี่บ้าง ใหม่เก่าพระใหม่เก่าเก๊แท้ก็ว่ากันไปครับ พระใหม่พระเก่า ผ่านพิธีมาทั้งนั้นเลยครับ เราเชื่อ บางทีพระเก๊ที่เขาเก๊ออกมาเขาบางทีก็ยัง มีผ่านพิธีมามั่งกันเนาะ บางองค์นะครับบางองค์ ที่ว่าเก๊ <coughs> ก็ว่ากันไปเนาะ อยู่ที่ ศรัทธาครับ ถ้าเราศรัทธาท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ครับ เชื่อมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนา เชื่อมั่นในองค์ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตครับ คุณเห็นไหมครับ พิจารณากันครับนี่ต้องขอบซุ้มครับผม ขอบซุ้มซ้ายมือองค์พระนะครับนี่ฝั่งนี้นี่ ตรงนี้น้ำมันตังอิ้วยังผุดขึ้นมา จับเยอะครับฝั่งนี้นะครับนะ ลาง อะไรครับ ลางคราบ ดูตรงรักแร้ครับซอกรักแร้ อยากให้ชัดจริงๆกล้องนี้ อยากจะให้ชัดแต่ไม่ค่อยชัดครับพี่บ่าว เบลอๆยังไงไม่รู้เนาะ พิจารณากันครับ ดูเกตมาหลดทะลุซุ้มเลยครับไม่ใช่ทะลุซุ้มจรดซุ้มครับจรดซุ้ม <coughs> จะเยนิดๆเกตท่านนะ จะไม่ตรงครับ อุ้ย ขอบซุ้มเรียวเล็กครับ แต่สวยสมส่วน เราก็อยากจะ ให้ชัดๆเนาะแต่ จำเป็นครับได้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวค่อยลงกล้อง 1,600 เดี๋ยวทำให้เป็นดีครับ ในโน้ตบุ๊ก ที่ว่าลงกล้องจุลทรรศน์นั้นเรา ไอ้นั่นสดๆไม่เป็นครับ กำลังศึกษาอยู่ครับ จะได้เห็นเนื้อๆกันเนาะ อันนี้ผมลงกล้องไอ้นั่นเนาะแต่สวยครับสวย ตรงนี้ เนื้อ แชลไซส์ผุดงอก ฉ่ำครับ ก็พิจารณากันดูครับผม ไม่ชัดพี่บ่าวเอ้ย ไม่ชัดเลยครับ พิจารณากันดูครับ เดี๋ยวให้ เรามีเวลาเรามีโอกาสถ้าทำเป็น เดี๋ยวไลฟ์สดนู่นนั่นนี่ให้ชมจัดๆเลยครับศึกษากันไปพร้อมๆกันครับผม เนื้อแห้งครับ พอลงกล้องแล้วมันฉ่ำบอกไม่ถูกเนาะ ด้านหลังครับผม โทรศัพท์มันไม่ชัด น้องคุณลงมาเร็ว เดี๋ยว ต้องขอตัวแล้วครับคราวนี้ อาบน้ำให้ลูกชายก่อนครับผม เตรียมตัวไปโรงเรียน เดี๋ยวให้ชัดๆ ช่ำๆครับ เทียบครับเทียบ ชมกันไปก่อนครับ นี่องค์ครูครับองค์ครูองค์นี้มีประสบการณ์ครับ ก็เคยให้ชมหลาย รอบแล้วครับ องค์ที่เรา มีประสบการณ์ จะชมกันไปครับว่ากันไปศึกษากันดูพิจารณากันไปครับผม ศึกษาไปพร้อมๆกันครับ ด้านหลังครับ องค์ครูองค์ครู เนื้อห้าหมุนสั้นเนื้อว่านนู่นนั่นนี่ก็ หลุดกล่อนผลุกล่อนไปตามกาลเวลานะครับเนาะ รอยยุบรอยย่นรอยแยกนู่นนั่นนี่ แตกละแหงครับองค์นี้ ปิดหมดแล้วครับองค์นี้ครับ องค์ครูเนาะเดี๋ยวถอด ให้ชมเลยครับ นี่ท่านปิดหมดแล้วครับ องค์นี้เนาะ แคลไซต์ งอกผุด ขึ้นมาเป็นไอ้นั่นเลยครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับแวว ที่ว่ารอยแยก ตรงนี้หน้า เนื้อแคลไซต์จะผุดขึ้นมา ตึมเลยครับ ไม่ค่อยชัดครับผม ไม่ชัดเลยครับพี่บ่าวเว้ย ตรงขอบตรงนี้นะครับเนาะก็ใช้ ก็ผูกกล่อนครับขอบซุ้มแถวนี้เนาะ สึกหมดเลยครับแถวนี้แถวขอบเนาะที่ว่าเป็นในนั้นเนาะ ที่ว่าขอบกระจกนะเนี่ย ที่เขาเรียกกันไม่มีแหละครับ เพราะว่าสึกหมดแล้วครับโดนกรอบเวลาเราใส่กรอบเนาะ ก็ขอบไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ขอบ จะมนพูดง่ายๆลบเหลี่ยมเนาะ <laughs> ตรงนี้ครับตรงนี้องค์ครูน้องวรสครับ องค์นี้มีประสบการณ์ ทั้งสองสามองค์ครับนี่เนี่ยมีประสบการณ์ครับ ยืนประจันหน้ากับงูจงอางครับตัวองค์นี้ครับ ให้เรากำ ไม่รู้ด้วยความตกใจยืนนิ่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งกันแล้ว กำสมเด็จท่านไว้แน่นครับ งูก็ยืนเทียมเอวเราตอนนั้น ก็เคยเล่าให้ฟังทีเลยครับเนาะ องค์ครูครับองค์ครูองค์นี้ องค์ครูมีประสบการณ์ครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับเนาะ แต่เราเชื่อเต็มปรี เชื่อใน พระพุทธคุณของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตครับ ตรงขอบทรงขอบซุ้มนะครับห่อหดโอ้ยหดเข้าไปข้างในเลยครับ บอกไม่ถูก สวย องค์ครูมีประสบการณ์ครับองค์นี้ ไปไหนมาในอาราธนา ครับผมองค์ครูของเรา พิจารณากันครับ องค์นี้ แขวนถูกเบอร์เลยครับองค์นี้อาราธนาท่านขึ้นคอแต่เราไม่ได้ถูกไหมนะเราเขียดเฉยๆ แต่แฟนถูกครับ
คนสี่คนห้า คนหก
จะเลี่ยมดีๆดีครับอันนี้จะหากรอบใส่ดีๆที่ ตรงนี้ พิมพ์ฐานคู่ครับพิมพ์ฐานคู่ ถูกเป็นคู่ครับถูกเป็นคู่ถูก เบอร์ถูกลอตเตอรี่โน่นนั่นนี่เป็นคู่ๆครับผม รวยทันใจ ก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> เห็นไหมครับนี่ดูข้างๆวันนี้ครับนี่พอตะแคงมาวันนี้เดี๋ยวผมจะตะแคงให้ดูเนาะ นี่ผมจะไล่ให้ดูเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยจะปกติว่าจะถอดกรอบนะครับเดี๋ยวลูกชายต้องไปโรงเรียนครับก็เลยรีบ บางครับองค์นี้ครับ เนื้อกรอบพระจะไม่หนาครับบางครับ อีกฝั่งหนาอีกฝั่งบางครับแบบ องค์นี้
เรื่องนั้นเหมือนจะไม่เป็น แต่มันเป็น
อะไรนะเขาเรียกว่ามีใบเซอร์ครับมีใบเซอร์องค์นี้ <laughs> แต่ใบเซอร์เราไม่รู้จะเอาไปฉายทำไมเนาะ ไม่มีความหมายกับสำหรับเราเลยครับใบเซอร์ ใบเซอร์อยู่ที่ใจของเราครับ เรานับถือท่าน เราเชื่อในพระพุทธคุณ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยลงให้ เดี๋ยวให้หัด กำลังศึกษาวิธีนั่นอยู่ครับเดี๋ยวค่อยเจาะลึกในเนื้อหาหมวลสั้นครับ ดูแคลไซต์งอกเงือกก็มีอยู่องค์หนึ่งเนาะที่ว่าไอ้นั่นไอ้เหมือนเขาเคลือบไว้มีอยู่องค์หนึ่งครับที่เคยลงไป ถ้ามีอยู่องค์หนึ่งถ้า
ตรงนี้ยาวเลย
พระใหม่
เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้
เราว่าไม่ใช่ไม่เก๊ถ้าองค์นั้นก็ที่เคยลงไปให้ชมทีนะครับนะ ไม่เก๊แต่พระใหม่ผ่านพิธีมาแล้วแหละ ผ่านพิธีมาทั้งเพครับผ่านพิธีปลุกเสกมาทั้งนั้นเลยครับ หลวงปู่หลวงพ่ออาจารย์ เป่าพ่วงให้หมดทั้งเพเลยครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอแค่นี้เองครับ ปกติผมจะลงยาวๆให้ดูนะครับนี่จะให้ชมศึกษาดูเหนือห้าหมวนสั้นดูครับ ในเนี่ยเนื้อห้าหมวนสั้นแน่นครับองค์นี้ เยอะ ฉ่ำครับถ้า เนาะ ฉ่ำครับองค์นี้ พิมพ์ฐานคู่ครับ แต่เราว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะเหมือนฐานแซม แต่มองพันนี้เป็นฐานคู่เนาะเหมือนฐานคู่เหมือนฐานแซมเอาก็ว่ากันไป <laughs> ตรงขอบเหลี่ยมก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่เลยครับ ว่าพระผ่าน เราผ่านการใช้มาครับ ดูด้านหลังครับผม เอาคุณสรัญญพงษ์ลงมาแต่ลูกเร็วเร็วป๊าป๊าเร็วเร็วป๊าป๊าต้องไปทำงานนะลูก โอเคนะครับเช้านี้ เดี๋ยวค่อย เอาพระสมเด็จ พิมพ์ชาวบ้านมาให้ชมกันบ้างครับ เนาะ ยุคต้นๆครับ ยุคต้นยุคกลางไปปานนั้นแหละเนาะเดี๋ยวก็ให้ชมกันครับ แต่เทียนบอกเก๊เนี่ย ก็ว่ากันไปเนาะเพราะเขาไม่เล่น หากันเนาะ แต่เราสายอนุรักษ์ครับ ต้องเก็บ
อย่าเอาน้องแอะ
ไม่ทางเราไม่ใช่พุทธพาณิชย์เราว่ากันไปครับ เราก็แค่ได้ยินได้ฟังมาเนาะ พระแท้ส่วนมากจะอยู่กับชาวบ้านเนาะ ที่เขาไม่ค่อยนั่น